ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล เช่นเคยนะครับ หลังจากที่หวยออกไปแล้วเนาะ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ 12 มกราคม 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ ก็กลุ่มตัวเลขนะครับที่ลุงวางแล้วก็หลุดไปเนาะ แต่ว่าตัวเลขในตารางนะครับ หรือว่าผลลัพธ์ในตารางนะครับ ที่ลุงไม่ได้ดึงมาวาง ก็เข้านอยหนึ่งนะครับ ก็คือนอยเฉพาะกิจเนาะ เข้าล่าง 73 นะครับ ซึ่งก็หลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็มา 1 ตัวนะครับ ไปเข้านอย VIP เนาะ ก็ยังถือว่าสูตรเนาะ สูตรก็ยังเดินปกติเนาะ แค่เราดึงตัวเลขมาวางไม่ตรงตำแหน่งแค่นั้นเองนะครับ สำหรับงวดวันศุกร์นี้เนาะ ศุกร์ที่ 12 มกราคมนี้เนาะ ลักษณะของสูตรนะ หรือว่าตัวเลขผลลัพธ์จะเป็นยังไง ก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 12 มกราคม 67 นะครับ ผลลัพธ์ช่องที่ 1 ก็คือ 8 นะครับ ช่องที่ 2 7 เนาะ ช่องที่ 3 4 แล้วก็ช่องที่ 4 7 นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์เนาะไปบวกลบ 1 เพื่อลงในตารางซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็เป็น 9 เนาะ ตัวนี้ก็เป็น 7 นะครับ ฝั่งนี้เป็น8ฝั่งนี้เป็น6เนาะ ตัวนี้4 4แล้วก็5ตัวนี้ก็จะเป็น3ตัวนี้7 7ก็เป็น8ฝั่งนี้ก็เป็น6เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองกันนะครับ ซึ่งเลขเด่นเลขรองก็จะ พิจารณาจากกลุ่มตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับโดยงวดนี้เนาะ งวดวันที่12นะครับลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่ เด่น7เนาะเด่น7รอง6นะครับ พี่น้อง FC ชอบ7รูด7ชอบ6รูด6นะครับ ต่อไปก็จะมาดู ชุด2ตัวนะครับโดยจะเริ่มจาก ตัวเลขที่มีลำดับน้อยขึ้นไปเนาะก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยเนาะก็คือ36เนาะ37 48 57 64เนาะแถวต่อมาก็คือ67 69 79 83 87นะครับ ก็ได้ครบเนาะทั้ง10ชุด10คู่นะครับต่อไปก็จะมา พิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขนะครับที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับสถิติ 3-4 งวดนะครับย้อนหลังนะครับโดยจะเน้นให้ครึ่งหนึ่งนะครับของจำนวนตัวเลขที่วางก็คือ5คู่นะครับโดยจะเทียบจาก กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ในตารางเนาะ คู่ที่1นะครับลุงตั่นมองที่แถวที่3ที่4เนาะตรงกลาง เยื้องมาขวานะครับตรงนี้เนาะคู่นี้นะครับ48เนาะ ต่อมาก็เป็นคู่ แถวที่3ที่4เหมือนกันนะครับ ขวาเยื้องมาตรงกลางเนาะ คือ57แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นแถวที่3ที่4เหมือนกันเนาะ ซ้าย เยื้องมาตรงกลางนะครับ64นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่ 1 ที่ 2 นะครับ ตรงกลางเยื้องมาขวานะครับ ก็คือคู่นี้เนาะ 79 นะครับ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือแถวที่ 1 ที่ 2 เหมือนกันเนาะ คู่ตรงกลางเลยนะครับ คู่นี้เนาะ 87 นะครับ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง 5 คู่นะครับ ตัวที่วงให้หมายถึงตัวที่มามากกว่า 1 ครั้งนะครับ แต่ตัวที่วางให้ทุกตัวนะครับ มาอย่างน้อย 1 ครั้งนะ ก็ให้ไปเนาะเป็นทางเลือกให้กับพี่น้องเนาะ ต่อไปก็มาดูหลักร้อยเนาะ หลักร้อยก็ให้สำหรับท่านที่ลุ้น 3 ตัวนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้านอย VIP เนาะ สำหรับหลักร้อยนะครับ ก็ให้เหมือนเดิมเนาะ ให้ 2 คู่เหมือนเดิมนะครับ งวดนี้ก็ให้ที่ 6 6 กับ 3 เนาะ ให้เป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็มองเนาะ มองผลลัพธ์เนาะ มองผลลัพธ์ มองกลุ่มตัวเลขที่ลงวางไว้ให้นะครับ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับ ลักษณะนะครับ ลักษณะของสูตรในรอบนี้ก็เหมือนรอบที่ผ่านมาเนาะ มีตัวเลขผลลัพธ์ที่เหมือนกันอยู่ 2 แถวเนาะ แต่เป็นแถวที่ 2 กับที่ 4 นะครับ แต่งวดที่ผ่านมาเป็นที่ 1 กับที่ 3 เนาะ อันนี้ก็ขยับลงมาอีกนิดนึงนะครับ ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ กลุ่มตัวเลขก็จะลักษณะมันก็จะไล่เลี่ยกันนะครับ ในการวางตัวเลขนะครับ ก็ลุ้นกันต่อนะ ว่าจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ ลุงตั่นก็ฝากเหมือนเดิมเนาะ กดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้รับชมกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ